ต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบุตรหลานของเรามีพัฒนาการตามช่วงวัยที่ปกติหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะ พัฒนาการปกติเนี่ยจะประกอบด้วยสี่ด้านนะคะ ด้านแรกเลยก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เรียกว่า Gross Motor Development ด้านที่สองก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่าการแก้ปัญหาก็คือ Fine Motor นะคะ and Problem Solving ด้านที่สามคือด้านภาษา ก็จะแบ่งเป็นความเข้าใจภาษา คือเด็กเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูด กับการใช้ภาษา ก็คือเด็กสามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วก็ด้านที่สี่ก็คือด้านอารมณ์แล้วก็สังคมนะคะ อันเนี้ยจะเป็นคู่มือเฝ้าระวัง แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย หรือที่เรียกว่า ดี เอส พี เอ็ม กับอีกเล่มหนึ่งก็คือคู่มือประเมิน แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กกลุ่มเสี่ยง ที่เรียกว่า ดี ไอ ดี เอ ไอ เอ็ม นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะ จากเว็บไซต์สาธารณสุขของสปสช หรือจะไปรับได้ที่ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้ จะเป็นคู่มือง่ายๆที่ให้ท่านผู้ปกครองเนี่ย checklist ว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงวัยนี้เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือว่าเขามีเครือเอ่อมีเอ่อเข้าข่ายภาวะผิดปกติอะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีดูว่ามีเอ่อเข้าข่ายความผิดปกติเนี่ยก็แนะนำให้มาเจอคุณหมอเนาะจะได้มีการกระตุ้นพัฒนาการที่เร็วขึ้น